ด้วย
วันนี้ผมกับคาริสคันมา เขาวงพระจันทร์นี่อยู่ลพบุรี อำเภอโคกสำโรง บอกว่าที่นี่ ขึ้นภูเขาสุดๆ 3,970 บันได ไม่รู้จะเรา ถึงหรือไม่ถึงคือว่า คาริสคันเหนื่อยแล้วเวลาคนไหนจะ มาเที่ยวที่นี่ กับหมวกลม อันนี้ต้องมาด้วยนะแล้วก็พวกพลาสเตอร์ คาริสคันเหนื่อยอีกแล้วบอกว่าพักก่อน เราใกล้ๆ ถึงนี่แล้ว สวยมากวิวสวยมากนะก็ขึ้นตรงนู้น โอ้ จริงๆสวย ผมชอบ ดู ยินเสียงตรงนู้นคนคุยอยู่
หิวข้าว
หิวข้าวแล้ว โอเคขึ้นตรงนู้นก่อนแล้วก็กินข้าวตรงนู้น โอเค
โอเค
บรรยากาศดี
พ่อขึ้นทางนี้
ฮะ
เจอพระขึ้นทางนี้
ไม่ที่นี่ก็มีบันไดไปได้มันกันไปได้นู่นดิได้ไปนี่ได้ ไปสั้น ป้าป้าวิ่งดูนะ จะวิ่งป้าป้าขึ้นได้ไหมดูนะ1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โห อันนึงมี10บันไดนะ แล้วก็มีที่พัก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หลังจาก10บันได
รอด้วยพ่อ
จะมีที่พักหน่อยนึง ตรงนี้เป็นแบบนี้ข้างหน้าไม่รู้จะเป็น แบบไหน เราก็ตรงนู้น เฮ้ มีซูมหน่อย แล้วก็เข้าไปตรงนู้น ท่านคิดว่า ขึ้นกับมันได้ไหมบัชชี
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
ไม่ไหว เหนื่อยเยอะไหม
เยอะ
กินข้าวหรือกินน้ำ ฮะ จะเอาอันไหน
กินข้าว
เอาไปขึ้นคำมันตรงนู้นก่อนลมก่อนเดี๋ยวกินข้าวโอเค อาการเป็นยังไง
โอเค
ไม่โอเค เหนื่อยตรงไหนเหนื่อย
ที่เดินขึ้นมา
ดึงขึ้นมาขาปวดตาไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่ตรงนี้ อัน
ป้าบอกเลยใส่รองเท้าดีๆฮาริสันใส่รองเท้าอันนี้เลย ก็เปาอันนี้ก็เหนื่อย เราแต่ฮาริสันขึ้นตรงนู้นแล้วนะตรงนี้ เอากินข้าวกันโอเค ลมก็ดีนะ อากาศดีไหม อากาศดีของฮาริสันดี ฮาริสันขึ้นSPD ฮะฮาริสันบอกว่าจะอยากไปป้าอยากไปมาแล้ว อยากแข่งกับ SPD ไหม แต่ป้าเรียก SPD แข่งกับเขาไหม
ผิดทาง
ฮะ
มันขึ้นตรงนี้
ที่นี่ก็ได้นี่ เข้ามาที่นี่
มองดูไกลๆมันเหมือนน้อยอ่ะ
<laughs> จากข้างล่างก็เห็นน้อยฮะ
ใช่
ขึ้นมากำนุนก็เจอฮะ
เยอะ อีกไม่กี่ขั้นมันถึงแล้ว
ใช่ ใหญ่มาก ไม่รู้จะสร้างยังไง เสียเวลาเยอะแน่นอน คือว่าไม่ใช่ แค่เล็กๆนะ เท่าภูเขา คาริซันกับป้าป้าสองคนกินข้าว เอากินจะกินข้าวกับอะไรเนื้อกิม ใครอยากได้มีเนื้อกิมด้วยนะครับ กิโลละไม่กี่บาทนะครับไม่แพง แล้วก็เนื้อดีด้วยนะ คนไหนอยากได้ก็สามารถติดต่อได้นะครับ240 บาทเองครับกิโลละ คาริซันอร่อยไหม
อร่อยมาก
ชิวๆ เนื้อใหม่นะ สวย รสชาติดีเนื้อดีนะครับ มีใจ เนื้อแซ่บอันนี้ครึ่งโลนะ เนื้อเข้มเด็ดเดียว ทีนี้ล่มหน่อยเนาะฮาริซัน
อืม
แล้วประมาณ200-300บันไดขึ้นไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงเนาะ
ไม่ถึง
แล้วก็ มีผลไม้แห้งนะ
ผลไม้กรอบ
ก็แห้งก็ครบมันกันแต่เลยนะกันนุ่นเนาะ
ทุเรียน
ไม่ใช่ อันนี้กันนุ่น อันนี้ไม่ใช่ตัวอย่าง ตัวนุ่นหอมอร่อย ไม่รู้ไม่ซื้อที่ไหน ซื้อออนไลน์ไม่รู้จะเจ้าไหน อร่อย กรอบ แต่ผลไม้ขึ้นมาไม่ได้ผลไม้แห้ง
มีผักกรอบด้วย
ผัก อร่อยนะ คุณตา จริงๆไม่กินข้าวนะโอเค ผลไม้แห้ง เนื้อตัวไม่ต้องกินกับข้าว อร่อยกว่า หวานไหม ฮาริซันไม่กินผลไม้
กินได้ไหม
ได้ ฮาริซันไม่ชอบผลไม้อยู่แล้ว ฮาริซันชอบแต่ฮอทดอก
ชอบผลไม้
เนื้อทอดไก่ทอด
ชอบเอาองุ่นแอปเปิ้ล
องุ่นแอปเปิ้ล banana สามอย่าง ทั้งชีวิตก็กินสามอย่าง ไม่ลองอย่างเงิน
ผลไม้กรอบไม่ทำ
ฮาริสัน เวลาผลไม้สดจะฮาริสันไม่กิน
กิน
ไม่เคยกินกัน
เคย
ไม่เคย ป้าป้าไปกับป้าป้าตลอด เวลาป้าป้า ซื้อผลไม้ฮาริสันไม่กิน ว่าไม่หิว อ๋อหมวกใส่แล้ววันนี้บรรยากาศดี ลมก็ดี เดี๋ยวต่อไป เดี๋ยวอันนี้ มันเน้นได้ จริงๆนะ ฮาริสัน ถ้าเรามาเล่นมวก แบบนี้ไม่ใช่นะ อันที่ยาวๆกลมๆอันนั้นจะดีกว่าช่วยเยอะ
อันที่น้องใส่
อ๋อฮาริสันใส่นั่นก็ดี โอเค let's go let's go ฮาริสันกินข้าวแล้วนะ เดี๋ยวนี้ <laughs> ลงข้างล่าง บอกว่าเมื่อยแล้ว ดูสิเดี๋ยวนี้ รีบลงไปข้างล่าง บรรยากาศดีมาก โอ้โห จริงๆเราวันนี้มาเป็ดนะ คือว่าเรามาขึ้นที่นี้ เราไม่รู้ เรามาถึงนี้แล้ว จริงๆเราก็ต้องไปตรงนู้น คือนู้น อันนี้มี คนละทางนะน่าจะอยู่แถวนั้น เดี๋ยวผมขึ้นใหม่
เมื่อกี้ไม่ได้กินข้าวเลยกินแค่นมกับโอวัลตินเฉย
โอเคจ้ะ let's go
กินแค่โอวัลตินกับแซนด์วิชเฉยๆกินไม่อิ่มตอนเช้า
โอเค เวลามองจากกำมันคิดว่าไม่มีบันได1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 11แล้วก็มีที่พักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ลงไปอีกเดี๋ยวนับเฉเท่ากันไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11คือว่าตอนข้างล่างผมนับไป10บันไดข้างบนมามี11บันได แล้วก็หลังจากมีที่พักหน่อยหนึ่งแล้วก็มีบันไดเป็นแบบนี้ ตัวนี้ไม่เหนื่อยเนาะ
ไม่เหนื่อย
คือว่าตอนลงเร็วดีใจเร็วจะลงข้างล่าง คาริสันดีใจเร็วว่าลงข้างล่างไม่เหนื่อยเลย ตอนขึ้นก็เหนื่อยตอนลงก็ไม่เหนื่อย บรรยากาศดีมากจริงๆนะ ดูนะ ผมเตชอบเตภูเขาอยู่แล้ว ชอบขึ้นภูเขา แกว่าลูกชาย ยังเด็กด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาไม่สบายก็เพราะอันนี้เรา วันนี้ ว้าว
ถ้าไม่ขึ้นไปคนเดียวตรงนั้น
ดูกำลัง
เสียวขา เสียวขา
เสียวขาทำอะไรเสียว
ทำไมพ่อไม่ขึ้นไปคนเดียว
เดี๋ยวผมพาขึ้นไปคนเดียว